เราย้อนกลับไปดูบรรยากาศที่วันนี้ททบ5นะครับมีการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาททบ5ครบรอบ 57 ปีนะครับก็พร้อมย้ำจุดยืนนะครับทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคงครับ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 สนามเป้าครับเมื่อช่วงเช้านี้นะครับพลเอกอุดมเดชศรีทบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบกและประธานกรรมการบริหารกิจการโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานในพิธีวันสถาปนาครบรอบ 57 ปี โดยมีพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารให้การต้อนรับโดยร่วมในพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็ได้มอบรางวัลบุคลากรดีเด่นประจำปี 2557 ทั้งหมด 14 คนจากฝ่ายต่างๆในททบนะครับแล้วก็มีการมอบโอวาทเน้นย้ำการดำเนินงานภายใต้นโยบายเร่งด่วน 12 ประการของผู้บัญชาการทหารบกซึ่งก็มีการกำหนดให้ปีนี้เป็นปีแห่งการปฏิบัติงานของกองทัพบกที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และเป็นรูปธรรมในทุกด้านครับ
ทัศน์นั้น อาจจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นสถานีของความมั่นคง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง สื่อสารให้ประชาชนได้มีความเข้าใจ จริงๆแล้วไม่ใช่ส่วนเฉพาะของกองทัพบกเท่านั้น แต่จำเป็นต้องสื่อความเข้าใจและการปฏิบัติที่ดีๆในส่วนของราชการทุกส่วน ส่วนของรัฐบาล ให้กับประชาชนเข้าใจด้วย เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปแข่งขันในด้านของเชิงธุรกิจนั้น เราคงเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ทั้งนี้ในช่วงเช้าค่ะพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมคณะผู้บริหารททบ5ได้ร่วมพิธีบวงสรวงพระพรหมพระพิฆเนศและสักการะรูปปั้นพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และได้มอบเงินให้แก่มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทปากเกร็ดสถานเลี้ยงเด็กยากจนบ้านครูน้อยสถาบันราชานุกูลโรงพยาบาลสงฆ์และศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค โดยตลอดทั้งวันมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสื่อมวลชนรวมไปถึงผู้ผลิตผู้ร่วมผลิตรายการศิลปินดารามาร่วมแสดงความยินดีและร่วมบริจาคเงินแทนการมอบดอกไม้หรือกระเช้าอวยพรนะคะเพื่อนำเงินดังกล่าวไปสมทบทุนเข้าบัญชีเงินทุนเพื่อช่วยเหลือทหารที่ปกป้องอธิปไตยซึ่งถือได้ว่าเป็นการร่วมสร้างขวัญกำลังใจแก่ทหารหาญผู้เสียสละที่ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องรักษาอธิปไตยดูแลความสงบสุขคุ้มครองความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับก็เดินทางไปเยี่ยมพร้อมจัดเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทหารที่เจ็บป่วยและบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ต่างๆ 40 คน ระหว่างนอนพักรักษาตัวที่อาคารมหาวชิราลงกรณ์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมช่วยเหลือสังคมที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ตามนโยบายของกองทัพบกรวมถึงแสดงออกถึงความพร้อมเข้าสู่ทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคงในอนาคตด้วยครับ ทางด้านของพลเอกกิตพันธ์ ธัญชวนิชประธานที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นประธานในการจัดกิจกรรมกองทัพบกโดยททบเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บและเจ็บป่วยจากการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด 86 คนนะครับที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกด้วยครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับหนึ่งในสถานีที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานยึดหลักการทำงานก็คือนำคุณค่าสู่สังคมไทย มีจุดยืนที่มั่นคงในศักยภาพการทำงานให้ผู้ชมนั้นได้เห็นและเชื่อถือนะฮะว่าสถานีจะเป็นผู้นำในการให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิตอลรายแรกและดีที่สุดเป็นสถานีโทรทัศน์สาธารณะเพื่อความมั่นคงยึดมั่นในจรรยาบรรณสื่อมวลชนเพื่อสร้างความสมานฉันท์ให้ประชาชนในประเทศต่อไปครับ
สันติสุขที่ปลายด้ามขวาน